ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะวันนี้ผมมากับ Pumpkin นะครับ นี่คือใบตัดอเนกประสงค์นะครับ ขนาด 4 นิ้วนะ ชื่อของเขาก็คือ Multi Purpose Vacuum Blade Diamond Blade รหัสชื่อรุ่นนะครับ PTT-DIA 4-MP นะครับ หรือ search ง่ายๆก็คือ 22331 ตัวนี้นะครับ ราคานะบอกราคาแต่ต้นคลิปเลยนะ
พี่ช่วยขายของหน่อย ครบทุกงานช่างคุ้มครับ
สำหรับใครที่สนใจเครื่องมือ Pumpkin นะครับสามารถหาซื้อได้ที่ Pumpkin Corner ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายต่างๆนะครับแล้วก็ห้างชั้นนำเช่นไทยวัสดุดูโฮมเมกะโฮมโฮมโปรนะครับทั่วประเทศเลยนะครับหรือช่องทางออนไลน์ต่างๆก็สะดวกนะครับคุณภาพครบครันตอบโจทย์ทุกงานช่างนะครับสำหรับ Pumpkin ราคาอยู่ที่ประมาณ 190 บาท ถึงประมาณ 220 บาทนะครับราคาดีนะครับเป็นใบตัดที่ราคาดี เพราะว่ามันสามารถตัดได้ทุกอย่างมันสะท้อนเหลือเกิน นี่เอามาให้ดูนะครับเดี๋ยวตัวใบค่อยว่ากันนี่ตัดได้มากกว่า 3,000 ครั้ง Longer Wheel Life ความเร็วสูงสุดนะครับที่รับได้คือ 13,300 รอบต่อนาที เหลือเฟือสำหรับเครื่องเจียร์บ้านเราอยู่แล้วนะครับเป็นใบตัด 4 นิ้วนะครับแต่ว่าตัวรูเพลาของเขาเนี่ยนะครับขนาด 20 มิลนี่เขามีอะแดปเตอร์มาด้วย ก็คืออะแดปเตอร์จาก 20 เป็น 16 ใช้กับเครื่องเจียร์4 นิ้วได้นะครับตัดได้ทั้งเปียกแล้วก็แห้งนะครับ dry แล้วก็ wet ตัดอะไรได้บ้าง copper นะครับ brass stainless pipe นะครับอลูมิเนียมโปรไฟล์นะครับ precast concrete marble tile steel wood นะครับตัดได้หมดเลย คือโลหะเกือบทุกอย่างอะนะครับตัดได้เกือบหมดเลยนะครับที่ใช้กับในงานก่อสร้างงานอะไรพวกนี้สามารถตัดได้หมดแต่สังเกตนะครับอย่างสแตนเลสเนี่ยเขาก็จะเป็นท่อนะครับไม่ใช่แบบเป็นสแตนเลสเป็นก้อนอย่างนั้นอลูมิเนียมก็เหมือนกันนะไม่ได้เป็นก้อนนะครับเป็นอลูมิเนียมโปรไฟล์นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าสามารถ cutting thickness นะครับ at 20 mm ก็คือตัดได้ความหนาไม่เกิน 20 มิลซึ่ง 20 มิลสำหรับเหล็กอะไรพวกนี้ก็คือเหลือเฟือแล้วนะสำหรับงานก่อสร้างเนี่ยนะครับเนี่ยเหล็กข้อองข้ออ้อยเนี่ยตัดได้เลยสบายๆเนี่ยแล้วราคาไม่แพงนะประมาณ 200อ่ะนะครับราคาถูกนะครับนี่ลักษณะใบเป็นอย่างนี้นะเป็นใบแล้วก็ที่ตรงนี้เขาก็เรียกเป็นกากเพชรใช่ไหมครับนะครับ แล้วก็เซาะรูมาระบายความร้อนนะครับเซาะร่องมานะครับแล้วก็ออกแบบใบนะครับเว้นช่วงสั้นๆนะครับไม่ได้แบบเว้นถี่มากนะครับก็โอเคนะเพราะว่ามันตัดหลายประเภทนะครับเนี่ยแล้วก็ทำมามีไซส์20 ก็คือใส่กับพวกเครื่องตัด 5 นิ้วก็ได้นะครับแล้วก็นี่ใส่อะแดปเตอร์นี้เข้าไปก็ใช้กับเครื่องเจียร์4นิ้ว อ่ะตัวนี้เป็นเครื่องเจียร์4นิ้วของ Pumpkin นะครับนี่50279 ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากๆนะครับผมมีหลายยี่ห้อนะอย่างที่บอกนะครับ แต่นี่เป็นเครื่องเจียร์ตัวหนึ่งที่ผมชอบเรียกว่าชอบที่สุดเลยในช็อปเลย ตัดดีโคตรนะครับตัดสนุกมากนะครับนี่นะครับตัวนี้ใส่อะแดปเตอร์เรียบร้อยนะครับก็ใส่เข้าไปพอดีนะครับใส่เข้าไปแล้วก็จะพอดีนะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไป ปึ๊บ ไปเดี๋ยวไปลองตัดกันนะครับอ่ะอันนี้เป็นไม้ OSB หนาประมาณ 10 มิลลองตัดดูโดยใบตัดอันนี้นะผมจะค่อยๆนะดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับไป นะสบาย ตัดไม้สบายอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวมันดีดด้วยเพราะว่ามันไม่ได้เป็นฟันๆเหมือนกับตัวใบเลื่อยวงเดือนนะครับตัวนี้มันจะไม่ดีดนะครับเพราะด้วยความที่ตัวใบมันเรียบนะครับแล้วก็มันมีขยักอีกนิดเดียวเห็นไหมครับเนี่ยมันมีขยักขยักขยักนิดนึงนะไม่ดีดไม่ดีดลองแล้วนะครับใช้ได้ตัดไม้นี่ผมขอผ่านเลยนะเพราะว่ามันเบเบอยู่แล้วนะครับ โอเคอันนี้เป็นท่อ PVC นะครับน่าจะตัดได้แต่ว่าอยากจะรู้ว่ามันจะมีผลในเรื่องของการละลายหรืออะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับอันนี้ผมอยากลองเฉยๆนะครับลองดูนะครับ นี่โอเคมันตัดแบบไม่มีความร้อนนะครับมันก็เลยตัดออกมาคมแบบนี้มันไม่ได้แบบเป็นละลายแบบเป็นก้อนๆพลาสติกอะผ่านนะ PVC นะครับตัดได้โดยที่ไม่ละลายด้วยนะครับ อันนี้เป็นเหล็กฉากนะครับหนาประมาณสักเกือบ2 มิลเปรียบเทียบเหมือนเป็นเหล็กกล่องเลยแล้วกันนะนี่น่าจะหนากว่าเหล็กกล่องทั่วไปด้วยนะครับลองดูนะครับ นี่ตัดได้ตัดสบายประกายไฟน้อยกว่าใบตัดไฟเบอร์แต่ว่าเศษที่กระเด็นเนี่ยนะครับค่อนข้างจะเป็นเศษเหมือนเศษเหล็กเลยเพราะงั้นก็ใส่แว่นใส่ชุดป้องกันดีๆแต่ประกายไฟน้อยนะครับเนี่ยตัดได้นะครับเหล็กอันนี้เป็นท่อสแตนเลสเป็นขนาดเดียวที่ผมมีอยู่นะครับแต่หนานะความหนาเนี่ยมันสักเกือบ2 มิลได้นะครับสแตนเลสก็เอาได้อะนี่หนาอยู่นะครับนี่ หนาเลย ตัดได้ครับตัดได้ผมยังไม่ได้ออกแรงกดมากนะเพราะว่าตัดครั้งแรกนะผมก็เลยไม่กล้าออกแรงกดมากนะครับแต่ตัดได้นะอ้าวอันนี้เป็นกระเบื้องเลยนะนี่กระเบื้องแบบนี้ เนี่ยหนาประมาณนี้ประมาณ8 มิลมั้งลองดูนะครับเป็นยังไงบ้าง สบายฮะกระเบื้องตัดดีด้วย อ่ะมีอีกอันนึงเป็น คิ้ว นะครับเนี่ยเป็นคิ้ว วัสดุน่าจะเป็นเหมือนซีเมนต์นะครับอ่ะลองดู ตัดเร็วตัดง่ายเลยนะครับสบายเลยนิ่มมือมากอ่ะทีนี้สุดท้ายครับนะครับไม้รั้วที่ทำจากพวกซีเมนต์นะครับเนี่ยน่าจะ16 มิลนะครับ เนี่ยพอเพิ่มแรงกดก็กดได้สบายๆนะครับตัดโคตรดีตัดดีเลยนะครับตัดดีเลยไปสรุปกันนะครับโอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับเจ้าใบตัดเพชรอเนกประสงค์ของ Pumpkin ตัวนี้นะครับราคาย้ำอีกครั้งไม่เกิน200 บาทสามารถหาได้นะ190นะครับ200 210 220อะไรประมาณนี้แต่ที่ผมเจอมาถูกสุดก็คือ190 บาทเดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้ราคาดีนะครับแล้วก็ตัดได้ทุกอย่างตัดไม้ตัดพลาสติกตัดเหล็กอลูมิเนียมนะพอดีผมหาอลูมิเนียมไม่ได้นะครับแล้วก็สแตนเลสนะก็ตัดมาแล้วนะครับกระเบื้องคิ้วบัวต่างๆเนี่ยผมว่าตัดสบายๆนะครับไม้รั้วหนา16 มิลก็สามารถตัดได้แบบง่ายๆเลยนี่คือการตัดครั้งแรกนะผมก็จะแบบค่อยๆนะครับแต่ตอนไม้รั้วเนี่ยผมตัดแบบความเร็วสูงนะครับแล้วกดน้ำหนักเข้าไปด้วยเห็นไหมครับว่าจะตัดได้เร็วมากไม่ได้แบบค่อยๆตัดเหมือนอันอื่นนะครับอันอื่นเนี่ยยังค่อยๆตัดอย่างสแตนเลสเนี่ยผมกลัวเพราะว่าครั้งแรกผมก็จะค่อยๆตัดนะครับก็จะช้าหน่อยแต่ถ้าเราคล่องแล้วเนี่ยโอ้โหเฮ้ยมันตัดได้จริงนะครับมันตัดได้จริงตัวนี้นะครับเนี่ยตัวใบก็ยังสภาพดีนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ตรงลายพิมพ์ ต่างๆเนี่ยมันอาจจะลอกไปนะปกติอยู่แล้วนะครับแต่ตรงเนี้ยตัวกากเพชรต่างๆเนี่ยนะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่ได้มีตรงไหนหลุดตรงไหนล่อนออกไปเลยนะแล้วก็ราคาเหมาะสมด้วยนะครับใครที่อยากจะหาใบที่อเนกประสงค์หน่อยนะครับแบบว่าไม่ได้ว่าแค่ตัดกระเบื้องได้ตัด ไม้รั้วได้เนี่ยแต่ตัดได้หลายๆอย่างเนี่ยผมว่าใบนี้น่าสนใจเพราะว่ามันจะแพงกว่าใบพวกใบตัดปูนนะอีกนิดเดียวก็ได้ใบตัวนี้ที่เป็นอเนกประสงค์เลยนะครับผมว่าก็คุ้มค่าอยู่นะสำหรับช่างหรือว่าใครที่แบบจะใช้งานภายในบ้านเนี่ยนะครับมีใบเดียวติดไว้เลยไม่ต้องเปลี่ยนเลยใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมจะหาร้านถูกๆมาให้นะครับสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปละครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย ตัดดีครับตัดสนุกเลยตัวนี้ชอบชอบเลยตัวนี้ เดี๋ยวจะติดเครื่องตัวนี้ไว้เลยนะครับเยี่ยมไปละครับบ๊ายบาย